ชมทุกท่านนะวันนี้เรามาอยู่ในเกม Dead Rails นะครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิว บวกกับสอนวิธีการทำบัคม้าบินครับก็วันนี้ผมจะมารีวิว รถไฟหุ้มเหล็กนะครับ ก็แพงนิดนึงสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาท ก็ขนาดรถไฟจะแบบเออหุ้มเหล็กทั้งคันนะยิงไม่เข้าได้ วันนี้นะ ก็ในห้องคนขับก็จะประมาณนี้ ซึ่งก็สามารถบีบแตรได้เหมือนเดิม วิธีการใส่เชื้อเพลิงก็ตรงนี้นะครับ แล้วก็ห้องคนขับก็แบบนี้ แล้วก็จะมีป้อมปืนให้ยิงเล่นด้วย ก็เดี๋ยวผมจะทดสอบยิงทหารตรงนี้นะว่าจะตายไหม ตายเปล่าวะน่ะ โอเค นี่ก็จะตายนะครับ ป้อมปืนเรียกว่าดีมากนะครับในช่วงต้นเกมถ้าใครไม่มีปืนอะไรแบบนี้ นี่ ก็มันจะมีสองด้านนะครับ ก็ให้เพื่อนเล่นได้ ก็เหมือนเดิมนะรถไฟหุ้มเหล็กก็ต้องเดินช้าเพราะว่าน้ำหนักตัวรถไฟที่เยอะนะครับ ก็คือเอ่อความเร็วอ่ะมันปกตินะครับ แต่ว่าเวลาออกตัวมันจะช้ากว่าชาวบ้านก็ ลองไปซื้อกันดูนะครับ มันดีนะ แต่ว่าต้องให้ conductor ขับผมแนะนำ โอ้นี่สภาพรถไฟก็จะเป็นแบบนี้ยิงไม่เข้านะ เหล็กอะไรไม่รู้แต่ว่าถ้าไม่เอาแผ่นเหล็กมากั้นตรงนี้ก็ยิงเข้า แล้วก็กันสายฟ้าจากนิโคลาเทสลาได้ด้วย แล้วก็ถ้าใครเป็นควายเป็นพายก็มาหลบได้ นี่ ที่เดี๋ยวมาวันนี้ผมจะมาสอนทำบัคม้าบินนะ แบบฉบับผมนะ อย่างแรกก็คือให้คุณเอาม้ามาปื้บวันนี้ แล้วก็ มันจะมีอีกเทคนิคนึงนะ ผมจะลองอันนี้หน่อย ลองเทคนิคคนอื่นนะ ก็คือ จับม้าลากแบบนี้ ก็ขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็กดนั่งนะครับ แล้วก็เข้าไปนั่งที่ตัวม้า แล้วก็แบบนี้ นี่ครับมันก็จะได้แบบนี้เลย ก็ประมาณนี้นะครับการทำบัคม้าบิน แล้วก็อีกแบบนะครับฉบับผมก็คือ ให้จับม้านะครับแล้วก็ทำเออเข้าไปนั่งพร้อมกับกดลากนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู มันยากนิดนึง นี่อันนี้ เดี๋ยวได้ยังอ่ะน่าจะยังเอาใหม่ เออเข้าไปใกล้ตัวม้านะแบบนี้ แล้วก็กดนี่น่าจะได้แล้วแหละ ยังไม่ได้ อันนี้มันยากนะ ก็ผมแนะนำว่าทำแบบนี้ก่อนแบบนี้แหละ ของผมมันยากนะโอเค ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะแล้วเรามาเจอกันใหม่ใน part คลิปหน้าครับบ๊ายบาย